สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่พร้อมจะมอบคำตอบดีๆ ให้กับทุกคำถามของท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ครับแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะร่วมพูดคุยกับเรา ซี อี โอ ท่านเดิมครับ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ ยูนิตี้ จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามที่จั่วหัวไว้น่าสนใจมากว่าเราจะเบิกทางด้วยตัวของเราเองนะครับ ผมก็เลยเข้าไปอ่านอีเมลที่เขาส่งเข้ามา เขาบอกว่าท่านที่ถามมาเนี่ยเป็นเป็นผู้ชายนะครับ ก็บอกบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เวลาผมทำงานอะไรก็ตามแต่ผมมักจะไม่หวังพึ่งคนอื่น มักจะทำด้วยตัวของผมเอง แต่พอผมมาทำงานใน Giffarine เนี่ย upline บอกผมว่าใน Giffarine เนี่ยเราต้องทำงานกันเป็นทีม นั่นก็คือบางครั้งต้องมีไปอบรมไปสัมมนาต่างๆ แล้วก็บางงานก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่น ผมก็เลยอยากจะเรียนปรึกษาคุณหมอว่าถ้าผมจะทำธุรกิจ Giffarine เนี่ยงานไหนที่มันจะเป็นงานของผมที่ผมจะทำของผมเอง และงานไหนที่ผมต้องทำร่วมกับคนอื่นครับ
หมอชอบคุณนะ หมอว่าคนอย่างคุณเนี่ยโตได้ถึง Diamond Grand Paradise เลยค่ะ นานๆจะได้ยินคนพูดแบบนี้ทีนึงนะคะ ว่าอยากจะทำอะไรโดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะคะ
ครับ
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ upline คุณเขาแนะนำคุณเนี่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็อาจจะยังมีความกลัว มีความไม่มั่นใจ ที่ประชุมสัมมนาเนี่ยเป็นที่สร้างกำลังใจสร้างพลังทีม แล้วถ้าเผื่อเขาเนี่ยไปเจออะไรหรือเจออุปสรรคอะไรเนี่ยเขาจะได้ไม่ท้อ
ครับ
นะคะ งานประชุมสัมมนาจะช่วยสองข้อค่ะอาจารย์เอกคือหนึ่งรับข้อมูลความรู้สองเนี่ยไปสร้างกำลังใจจากการเห็นคนที่มีประวัติคล้ายๆกันกับเรามาอยู่ด้วยกันเยอะๆ
ครับ ครับ
แต่คนอย่างคุณอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้นะ
อืม
นะคะ คนอย่างคุณน่ะอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของทีม แต่ในไม่ช้าคุณก็ต้องมีทีมค่ะนะคะก็คือมี
อืม ครับ
downline มี downline ของ downline ของ downline ถึงตรงนั้นเนี่ยคุณก็เริ่มต้นความเป็น leadership ก็คือเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำทีม
ครับ
นะคะ คนที่มาอยู่กับคุณอาจจะไม่ใช่คนที่คิดเหมือนคุณทั้งหมด
อืม
อาจจะไม่เก่งเหมือนคุณ เพราะคนอย่างคุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องเริ่มต้นด้วยการเข้าประชุมสัมมนา
ครับ
คุณอาจจะศึกษาจาก เอกสาร จากเว็บไซต์ จากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสื่อที่ Giffarine มีให้
ครับ
คุณอาจจะเข้าใจทะลุปรุโปร่งทั้งหมด สงสัยอะไรนิดหน่อยถาม upline ได้ คุณอาจจะสามารถไปชวนคนไปเล่าเรื่องของ Giffarine ชวนคนมาทำธุรกิจ อธิบายโครงสร้างที่มาของเงิน ได้ด้วยตัวของคุณเองอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ต้องพึ่งใคร เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องมาฟังแนวคิดของบริษัทบ้าง คุณจะสงสัยไหมว่า upline ของคุณกับบริษัทคิดเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแรกๆเนี่ยคุณอาจจะต้องมาฟังหมอพูดมั้งสักหนหนึ่งหรือสองหนว่าเออมันตรงกันกับแนวคิดตรงกับใจของคุณ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นคุณพูดต่อเองได้คุณสร้างทีมเองได้ แต่เมื่อคุณสร้างทีมเนี่ยคุณจะเห็นว่าคนที่มาอยู่กับคุณมีหลากหลายค่ะ
ครับ
นะคะเขาอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนคุณเขาอาจจะต้องการกำลังใจ นี่คือที่มาที่คุณอาจจะต้องเป็นผู้นำในการประชุม แล้วก็เชิญเขามารับฟังกำลังใจเองบ้าง คุณอาจจะต้องลงไปช่วยเขาในการพูดภาคสนามบ้าง เพราะเขาไม่สามารถพูดเหมือนคุณได้
ครับ
และนี่แหละค่ะคือที่มาที่ทำไมยังต้องมีการประชุมสัมมนา
อืม อืม
เพียงแต่ว่าสำหรับคุณอาจจะไม่ต้องพึ่ง upline
ครับ
แต่ downline ของคุณอาจจะต้องพึ่งคุณค่ะ
ต้อง อ่า เพราะฉะนั้นเป็นการทำงานแบบผสมผสานนะครับ
ต้องค่ะ
งั้นจะว่าไปการทำงานกับคนอื่นก็เหมือนกับภารกิจของเรานั่นแหละ เผอิญงาน งานเราไม่ได้ทำตัวคนเดียวแล้วเรามีทีมนะฮะ อย่างที่คุณหมอว่า
ใช่
เราอาจจะไม่ต้องพึ่ง upline แต่ downline เราอาจจะอยากพึ่งเรา
ใช่ค่ะ เพราะในที่สุด downline ทั้งหลายที่คุณจะมีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกต้องการความอบอุ่นทั้งนั้นนะ
อา ครับ
ต้องการกำลังใจจากคุณทั้งนั้นนะ แล้วถ้าเกิดคุณให้เขาได้แน่นอนที่สุดเขาก็โตได้เขาอาจจะไม่สามารถโตได้ด้วยตัวของคุณเอง
ครับ
และนี่คือหลักการของการทำขายตรงค่ะ
ครับ เอาละครับ วันนี้ท่านผู้ชมที่ถามคำถามนี้มาก็เรียกว่าเคลียร์นะครับเคลียร์เลยว่าจริงๆแล้วทำสองอย่างทั้งงานของตัวเองด้วย
อ่า
แล้วก็ทั้งงานของทีมด้วยนั่นแหละ มันคงเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้จริงๆนะครับ
แรกๆคุณก็ทำเองได้เพราะคุณเก่งแต่หลังจากนั้นคนของคุณเขาไม่เก่งคุณต้องช่วยเขา
ครับ
แล้วมันอาจจะต้องมาอยู่ด้วยกันเป็นทีมค่ะ
ครับ ลองศึกษาดูนะครับ วิธีการแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่จะทำให้คุณสามารถไปได้ถึง Diamond Grand Paradise เลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับ ติดตามชมคำถามและคำตอบดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมและคุณหมอต้อยลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ